สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับการส่งมอบรถกันอีกครั้งครับผมกับเซลล์พิกครับ วันนี้มีนัดกับน้าสำริดสวัสดีครับน้าสำริด
สวัสดีครับ
วันนี้มารับรถรุ่นไหนกลับบ้านครับ
อ่ารีโวตัว
รถเจยกสูงสี่ประตู
ตัวเจยกสูงอ่า
ได้ของแถมอะไรไปบ้างวันนี้
วันนี้ก็ได้อ่า กันชนหลังแล้วก็หุ้มเบาะ
หุ้มเบาะหนัง
หุ้มเบาะหนังแล้วก็พรม ในห้องในห้องโดยสาร
ก็คือครบเลย
ทั้งชุด ครบชุด
เก็บสีให้ด้วย
เก็บสีให้อีก
ใช้เงินออกรถศูนย์บาท
ศูนย์บาท
สุดยอดครับ ก็น้าสำลีก็คุ้นเคยกับพริกอยู่ดีครับ คุ้นเคยกันมานานแล้ว
ครับ
ก็เชื่อมั่นในโตโยต้าแล้วก็มองหารถมือสองก็หาพริกเลย
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับเรื่อง
เห็น เห็น
ออกรถ
ไลฟ์ไลฟ์สดวันนั้นแล้วก็เลยเอ้ยรถคันนี้มันโดนน่ะ
มันโดนเลย
<laughs> มันโดนก็เลยเออติดต่อเข้ามา
นะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามดูไลฟ์สดพริกตลอด
อ่า
วันนี้ก็รับรถกลับบ้าน
ครับ
นะครับ ก็ขอให้ใช้รถอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับ เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆ
ครับขอบคุณมาก
นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ